สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดังๆหน่อยนะ
อ่าได้ได้
โอเค คลิปนี้คราวที่แล้วเราลูกศิษย์เราถ่ายหน้าส่วนหน้าเห็นหน้าอกไปก็มีคนมากวน เราก็เลยขอถ่ายส่วนล่างแล้วกันนะฮะ
<laughs>
เอากันตรงๆเลย เอ้า สัมภาษณ์ คุณสาว อันนี้พูดได้ชื่อเล่นไม่เป็นไร ชื่อนี้เยอะ
อืม
เป็นลูกศิษย์ eBay
ใช่อ่ะ
ถามนิดนึงฮะก่อนมาเรียนวันที่เคยเล่าให้ผมฟังเล่าให้ทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนกับที่นี่
เดือนไหน ตอนนั้นเดือนไหนนะเดือน
อุ้ยจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
พฤศจิกา
อ่ะทำไมถึงมาเรียน เห็นบอกว่ามีเพื่อนแนะนำมา
เพื่อนเพื่อนแนะนำมา
เล่าสั้นๆเลย
คือตอนแรกอ่ะเป็นไปเจอเพื่อนคนเนี้ยที่ประชุม Top Rate Seller
ครับ
ประชุมไม่ใช่เขาเรียกอะไรประชุมประชุม Top Rate Seller ระดับ Silver ขึ้นไป
อือฮึ
แล้วเขาก็ คือเราก็ถามเขาเยอะจนเขาบอกว่าพี่ไปเรียนเถอะ แบบผมจะทนไม่ไหวแล้วอธิบายจนเหนื่อยอ่ะเขาก็เลยส่งมาเรียนกับพี่โอ๊ต
อือฮึ อืม
เออ
ทำไมเขาถึงแนะนำมา
ก็เขาเคยเรียน
เขาเคยเรียน
คือเขาอะเป็น top rate seller ใช้เวลา6 เดือน
อือฮึ
เราอะใช้เป็น top rate seller ประมาณ2 ปีกว่า ถึกอย่างเดียวเทเลพิกไม่รู้จัก
อืม
ส่งอย่างอื่นไม่เป็นนอกจากไปรษณีย์
อืมแต่ถึกสายถึกมาได้นะโอเค
สายถึกมาเลย
แต่เขาเป็นภายใน6 เดือน
6 เดือน
เล่านิดนึง
แล้วขายของง่ายๆประมาณ 500,000
รายได้ที่เขาเล่าให้ฟังถามใน6เดือนเขาพูดว่าอะไร 500,000
ต่อเดือน
ผมบอกตรงเลยนะศิษย์คนนี้ผมไม่รู้เป็นใคร
เรายังตามหาเขาไม่เจอเลย
ถ้ารู้ นี่จับมาโฆษณาแล้วนะเนี่ย
คือเขาเป็นแฟนของรุ่นน้องที่คณะ แต่ว่าตอนนี้เลิกไปแล้วเราก็เลยไม่กล้าไปถามเขาแล้วไง
อ๋อเขาเลิกกันไปแล้ว โอเคจบ
สวยเลย
อ้าวเสร็จแล้วปัญหาทำไมเราต้องมาเรียนอ่ะ ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นในการขาย eBay
ไม่คือเรารู้สึกว่าเราถึกมานานอยู่แล้วแล้วเราก็หาที่เรียนถูกใจไม่ได้
อืม
คือโดยมากที่เขาเปิดสอนแบบไม่งั้นมันราคามันจะเวอร์ไปเลยไง
อย่าพูดเรื่องที่อื่นเรื่องราคาแล้วกัน
เพราะ เออ คือที่เนี่ยมันถูก
ตกลงเหตุผลมาเพราะมันถูกตัดสินใจง่าย
ตัดสินใจง่าย เออตัดสินใจง่ายเลยแบบโอ๊ยช่างแม่งอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆ
<laughs> คิดง่ายแล้ว
<laughs> นึกออกไหม เพราะที่อื่นอ่ะเรียน eBay อ่ะเป็นหมื่น
โอเคแต่ที่นี่หลักพัน
แต่ที่เนี่ยมันเออไม่รู้กี่พันอาจจะไม่ได้แต่รู้ว่าถูกอ่ะตัดสินใจได้เลย
คิดไม่ต้องคิดมากเลยมาก่อนเลย
ไม่ต้องคิดเลยถูก
แล้วพอหลังจากเรียนรู้สึกไง
หลังจากเรียนก็เอาไปใช้ คือมันจะมีเทคนิคที่เราไม่รู้อีกเยอะ เพราะว่าขนาดเราเป็น top คือเราเป็น top rate seller ที่มีแต่ยอดขายอะ
อือฮึ
กำไรเราน้อย คือ margin เราต่ำ
อืม
เราได้กลับไปก็ไปสร้าง story
อืมอ่าฮะ
สร้าง story แล้วก็ทำให้มันแบบหน้าจอใน eBay แบบสวยๆอะ
ดูดีขึ้น
ดูเป็นมืออาชีพนะ เมื่อก่อนเราขายกะโหลกกะลามาก
อืม
plain ๆเลย
อือฮึ
แล้วก็พอกลับไปก็แค่ได้ลูกเล่นกรอบก็สวยแล้ว
ที่เล่ามาจริงไหมที่บอกว่าปัญหาคือเมื่อก่อนขายเนี่ย ปัญหาคือเจอพวกตัดราคาเยอะมาก
เราไม่ตัดอยู่แล้วเพราะเราถือว่าทุนเราต่ำมากอยากตัดตัดไปเลย
แต่คนอื่นตัดเราไง
ตัดเขาก็อยู่ไม่ได้เราไม่สนนะ
ส่วนหนึ่งไม่ส่วนส่วนหนึ่ง
เออ
แล้วก็แต่ว่ายอดขายหลังจากที่ปรับปรุงแก้ไขแล้ว
ยอดขายเหมือนเดิมแต่
ขายแพงขึ้น
margin เยอะขึ้น
ขายแพงขึ้นเหรอ
ขายแพงขึ้น
กี่เท่า
คือจากเดิมอ่ะเราก็ถือว่าแบบคิดไปคิดมา3เท่าจบนี่ก็ 5-6 เท่า
ขายแพงขึ้น3 เท่าเป็น5-6เท่า
อืม
ขายกำไรต่อจำนวนชิ้นที่ขายออกเท่าเดิม
จำนวนชิ้นขายออกเท่าเดิมลดลงนิดหน่อยแล้วแต่เทศกาล
อ่า อ่า
เพราะสินค้าที่ขายเป็นสินค้าเทศกาล
อืมแต่ผลที่ได้คือยอดขายยังเท่าเดิมอยู่ ประมาณการพอๆกับเดิม
ได้ขายพอๆกับเดิม
แต่ปริมาณการขายสอนให้สร้างมูลค่าสินค้า
แต่ว่ามาจิ้นเยอะขึ้น ใช่
ถูกป่ะ
เอาใจลูกค้าของแถม
อืม
แล้วมันมีเทคนิคอีกตั้งหลายอย่างเกี่ยวกับการจัดระบบอะ
อืมทำให้ชีวิตตอนนี้เป็นยังไง
ชีวิตโล่งขึ้น
<laughs>
เพราะเมื่อก่อนอะแค่มานั่งคุมเด็กว่าจะแพ็คของผิดไหมก็เหนื่อยมากแล้ว
อืม
ตอนนี้คือแบบ
มีเวลา
มันเป็นระบบมากขึ้นอะ การเก็บเอกสารการทำไฟล์ลูกค้าเก่า แล้วก็ดีอย่างหนึ่งคืออาจารย์โอ๊ตถามได้ตลอดเวลา
นี่ข้อสำคัญเลย <laughs> ของเรามาช่องไหน
จ่ายครั้งเดียว
ช่องทางไลน์ไลน์หรือโทรศัพท์
ไลน์กับโทรศัพท์
ไลน์มากับโทรศัพท์มาแต่จริงในห้อง
เออ
Facebook
ไม่ค่อยโผล่เพราะว่า
ไม่ค่อยโผล่
เกรียนเยอะ
เรียนเยอะ
อาจารย์ก็เกรียนตัวพ่อไง
แล้วเข้าไปอ่านไหมล่ะ
อ่านแต่ว่า
แต่ไม่โพสต์
ไม่ไปโพสต์ไม่ชอบเกรียนเยอะ
อ๋ออ่านอย่างเดียวแต่จะถามนี่โทรอย่างเดียวเลย
ถามได้โทรเอาใช่ถามได้โทรกับไลน์
โอเค อืม สรุปก็คือคนที่ทำอยู่แล้วมาเรียนก็โอเคไหม
คือทำอยู่แล้วมันต้องดูว่าทำขนาดไหน
อือฮึ
คืออย่างนี้เราอ่ะไม่ได้คาดหวังว่ามันจะมีรายได้หลักหมื่นมันเอาไม่อยู่ไง
อืม
แต่ว่าจริงๆ eBay มันก็ทำรายได้ได้เยอะจริงๆ
อืม
เราพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอ่ะมันก็เลยทำให้เรามีความเชื่อว่า Amazon ก็ทำได้เหมือนกัน
อ้าวจะลากเข้ามาอเมซอนเลยอ่ะ
คือ ถูกไหมเพราะว่า
อืม
คืออย่างใน eBay อ่ะเมื่อก่อนเราก็จะมองว่าเฮ้ยเรื่องรายได้100,000แม่งเป็นเรื่องตลก
ไม่เกี่ยว
พออยู่ๆไปเราก็ทำได้จริงเราเองอ่ะทำได้จริง
อืม
แล้วพอเราไปเปิดโลกไปเจอสังคม top rate ที่เขาประชุมอ่ะ ไม่มีเป็นล้านเลยคนรายได้เดือนละเป็นล้านเลยนะ
ถูก ถูกต้อง
เราก็เลยคิดว่า ตัวเราอ่ะมันแค่แบบตอนนั้นมันประมาณยอดอยู่ 2-3 แสนเงี้ยมันก็พัฒนาให้มันเป็นล้านได้แต่ว่าเราต้องพัฒนาไง
ถูก
เพราะคนพวกนั้นน่ะผ่านการเรียนมาหมดเลย
จริงดิ
จริงผ่านการเรียนเข้าสถาบันแต่ละสถาบันมาหมดเลยแต่เขามักจะพูดว่ามันไม่ได้ผล
อืม
มันไม่ช่วยอะไร
อ้าว จะจีเชื่อว่ายังไงเขาก็ไปประยุกต์ใช้กับการทำงานบ้างแหละ
ก็เขาได้เทคนิคช่วงแรกแต่ว่าอย่างอื่นเขาก็ใช้สัญชาตญาณพ่อค้าไง
ส่วนหนึ่งใช่
ใช่ใช่แต่ว่าคือยังไงก็ควรเรียนเพราะว่าอย่างน้องที่แนะนำให้มาเรียนอ่ะเขาบอกว่าพี่เลิกถึกเหอะแล้วก็เรียนเอาไปเรียนเหอะประหยัดเวลาขึ้นเยอะเออเขาพูดอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้
<laughs> ความคิดเปลี่ยนเยอะไหม
ก็ใช่คือถ้าเราไม่อยากถึกอ่ะ คือถ้าเราไม่อยากเรียนรู้เองทั้งหมดอ่ะก็ให้เรียนรู้จากคนที่เขาเรียนรู้ลายนี้มาแล้ว
เหมือนซื้อประสบการณ์ปะ
ใช่
เหมือนในที่ปรึกษาปะ
ใช่ เออมันคุ้มกว่าเยอะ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 เลยเพราะว่าจากประสบการณ์เรานะแค่เราเสียสต็อกของที่ขายไม่ออกอะมาถึงปุ๊บตลาดวายแล้ว
อืม บางทีก็เป็นหมื่นแล้วนะ
เป็นหมื่นแบบ
บางทีก็เป็นหมื่นแล้วนะแค่สต็อกของตลาดวายอ่ะ
เออเป็นหมื่นแบบ เป็นหมื่นอะเป็นหมื่นแบบบางทีเป็นหลายๆหมื่นอะ
อืม
นึกออกไหมแบบของมันมาเรื่อยๆเลยคือซื้อซื้อมาซื้อมาเอาไม่ work
เออ แล้วดูเราต้องเช็คตลาดทุกครั้ง
ใช่แล้วตลาดวายแบบคือถ้าเรียนกับพี่เนี่ยมันแบบ คือยังไงวะ เช็คทรงตลาดก่อนพุ่งไปซื้อของอะ
ถูก
เมื่อก่อนเราจะแบบมีตังค์เหลือไง <laughs>
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
พุ่งไปซื้อของก่อนแล้วมาถึงตลาดวายอย่างเงี้ย
การจะลงทุนมันมีความเสี่ยง การลงทุนมีความเสี่ยงเราต้องทำการวิเคราะห์ก่อนเสมอ
อืม
จริงไหม
ใช่ใช่
จริงไหม
แล้วมันต้องดูโอ้ยแล้วยิ่งเรียนอเมซอนไปเมื่อวาน
<laughs> มึนเลย
รู้สึกแบบว่าไม่ไม่ไม่แต่ว่าเรารู้เลยนะทำไมหาของเราไม่เจออะ
ถูกต้อง
เพราะว่า keyword เราพลาดหมดเลย เห็นไหมเทคนิคคือขนาดเนี้ยเราอะเรียนเรานี่เราเรียกว่าเราเป็นเซียน
ก็บอกแล้วไม่เชื่อ
eBay ใช่ปะ
ไม่ใช่เลยคนละ
เกือบละ <laughs> ไม่เซียนน้อยไงเราว่าเราแบบว่าก็ค่อนข้างแบบคร่ำหวอดในวงการออนไลน์แล้วนะ
ไม่ใช่เลย
พอมาเจออเมซอนเป็นน้ำใหม่อะ เราก็รู้ว่าเราต้องเรียนอีกเยอะเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องเลย
ต้อง พลิกความรู้ใหม่หมดเลย
ลักษณะการหาของคนละแบบ
ถูก
เนี่ยถึกอยู่ตั้งหลายเดือนเพราะว่าจริงๆตอนนั้นเรียนไปพฤศจิกาใช่ป่ะกว่าจะกลับเข้ามาเข้าคอร์ส advance นี่ก็เกือบปีแล้ว
อืม
ก็ไปถึกอยู่ของก็ขายได้แบบกรุบกรุบกริบกริบทั้งที่จริงๆมันควรจะขายได้ตั้งนานแล้วไง
ถูก
แต่ว่าโอเคตอนนั้นเราก็เรียนแล้วก็เราก็เอาไปใช้ปรับปรุงร้านเก่า
มันก็ยุ่ง eBay อยู่
ใช่
ตอนนี้ eBay ก็ทรงตัวละ
ก็เคลียร์ ใช่
ก็จะลุยมาต่อ
เฮ้ยอย่าใช้คำว่าทรงตัวเขาเรียกว่าอยู่ตัว
<laughs>
<laughs> ทรงมันดูไม่ดี
โอเคถามนี่อ่ะสรุปให้ eBay แล้วกันคลิปนี้ขอไม่พูด Amazon บอกคนที่กำลังคนที่ทั้งยังไม่ทำ คนที่ทำอยู่ว่าทำไมต้องที่โอ๊ตออนไลน์
ประโยชน์สูงประหยัดสุด
โหสั้นๆเนอะ
สั้นๆเลย
คุ้มไหม
คุ้ม
มีที่ปรึกษาตลอด
เออ
ถามนี่เจอตัวตลอดไหม
เจอ อาจารย์รับโทรศัพท์ตลอดเวลา
มีไหมเคยโทรมาไม่รับเลย
<laughs> น้อยมาก
อืม
คือขนาดทำธุระอะไรอยู่ก็ยังอุตส่าห์รับโทรศัพท์บางทีไม่ต้องรับก็ได้อะ
อือหือ เออ
<laughs> คุ้มมากแล้วไลน์นี่ตอบภายในแบบ ไม่เคยรอไลน์เกิน15 นาทีอะ
โอ้โหจริงดิไม่รู้เลยนะเนี่ย
เออจริงเป็นแบบมนุษย์เกรียนอะ
โอเคแต่ก็เกรียนมากเลยนะ
เพราะว่าถ้าใครถามทาง Facebook นี่จะยิ่งเร็วเลย
เฟซบุ๊กบางทีไม่ได้ตอบเองนะ
เพราะอาจารย์ เพราะอาจารย์นั่งเกรียนอยู่ <laughs> ประโยชน์สูงประหยัดสุดค่าเรียนถูกแล้วคุ้มคุ้มแบบคุ้มกว่าที่อื่นเยอะเพราะมีคนจ่ายตังค์แพงๆไปเรียนที่อื่นเขามาเล่าให้ฟังอะนะ
มีคนอื่นมาช่วยตอบ โอเค
ก็ยังไม่ได้ผลดี
โอ้ยตรงนี้ไม่ต้องพูด
เขาหวง
ตรงนี้ไม่ต้องพูด
เขาบอกไม่หมดอ่ะ นี่แม่งบอกหมดเลย
เออจริงๆไหม
จริง อาจารย์โอแม่งบอกหมดเลย
ตอนเรียนอีเบตอนเรียน eBay รู้สึกไงตอนจบคลาสไป
คือมันเฮ้ยความรู้หาอะไร ไม่บอกว่าคือเรียนจบคลาสไปนะก็ว่าความรู้แบบทะลักใช้ไม่หมดแล้วนะ
อ่า เออ
คือความรู้ที่ได้เพิ่มอ่ะก็ทะลักใช้ไม่ยังไม่ครบต้อง top up เรื่อยๆคือหมายความว่าคือมันก็ลืมไปหมดแล้วแหละแล้วก็ค่อยคือแบบค่อยๆดึงมาใช้ค่อยๆดึงมาใช้
ตอนนี้ใช้ครบยัง เออ อืม เอา เอาชีตมาเปิด
แล้วก็มีอัปเดตความรู้ใหม่ๆเรื่อยๆเพราะว่ามันปรับนโยบายเรื่อยๆ
ถูก
ถูกไหม
ใช่
eBay ปรับนโยบายเรื่อยๆปรับเทคนิคเรื่อยๆอย่างเมื่อก่อนรูปไม่บังคับเดี๋ยวนี้ก็บังคับอ่ะแล้วถ้าเกิดการมีที่ปรึกษาตลอดเวลาเนี่ย
โอ้เต็ม
ก็เลยคุ้ม
อืม
เพราะว่าทั้ง eBay ทั้ง Amazon เนี่ยทุกมันปรับนโยบายตลอดเวลา
แล้วอยู่กันมาตั้งเกือบปีละอยู่มาเกือบปีแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันเนาะ
ใช่เพราะเราเรียนรู้เองไม่เป็นไง
อ๋อมัวแต่ไปขายของอย่างเดียวก่อน
ใช่
เออโอเค
เออคุ้มคุ้ม
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ